สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูแตงกวา เห็นไหมคะกำลังจะออกลูกเยอะเลย แต่ว่าแตงกวาของเรา ก็แปลกใจว่าครั้งนี้ก็ปลูกครั้งที่3นะคะ ปลูกสนุกสนุกอะค่ะ ดูดิ ลูกเขาไม่ค่อยสามัคคีกันเลย ตุปุติปิ จะเป็นมะละกอหรือเปล่าดิ <laughs> จะกลายร่างเป็นมะละกอหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> ดูดิ ไอ้ลูกใหญ่ก็ใหญ่เกิน ดูดิคะเนี่ย ใหญ่ก็ใหญ่เกิน เดี๋ยวจะเด็ดไป ผัดใส่ไข่ให้พ่อกิน นี่ เมื่อวานก็ เล็ม ใบที่มันไม่ค่อยแข็งแรง หรือว่าใบที่มันอยู่ข้างล่างสุดออกเพื่อจะให้มัน ได้สารอาหาร อันนี้ ก็ หมักน้ำยา หมักปุ๋ยชีวภาพค่ะ มีสารพัดสารเพ ก็มีทั้ง น้ำจุลินทรีย์ แล้วก็ น้ำซาวข้าว มีอะไรที่เป็นเศษ เหลือๆเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ ก็เอามาหมักไว้ เนี่ยค่ะ ก็ทำ น้ำหมัก กากน้ำตาล อันนี้ก็ใช้ไปบ้างแล้วค่ะ เนี่ย 6 เดือนกว่าแล้ว เนี่ยข้างหน้ามันเนี่ยมีประโยชน์มากเลยค่ะ ทำให้ต้นไม้เรางาม อันนี้ก็เป็น ผักขยง ซื้อมาจากตลาด ก็เอามาเสียบไว้ดกมากเลย ก็แบ่งข้างบ้านกิน อ๋อ รู้สึกน้ำจะแห้งแล้ว เติมซะหน่อย เนี่ย พวกหญ้าพวกอะไรนี่ ถ้าถอนแล้วก็ไม่ทิ้งนะคะ ก็จะเก็บไว้ ทำปุ๋ยต่อ ไม่เผาไม่อะไร ไม่ให้มีมลภาวะ ไม่ให้มีมลพิษในบ้าน ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ปลูกแบบอินทรีย์ค่ะ งามมั่งไม่งามมั่งมันก็ พอได้เก็บกินไปวันหยุดวันอะไรเราไม่ได้ไปตลาดอ่ะ ตื่นเช้ามามองหาอะไรในตู้เย็นไม่ค่อยจะมีก็ลงมา มีหมูสักขีดนึง ลงมาเด็ดใบกะเพรา พอได้กินไป อยู่อย่างพอเพียง เนี่ยค่ะ ก็ กิน พอจานสองจานก็อิ่มแล้วค่ะ ไม่ได้กินอะไรหรูหราฟู่ฟ้ามากมาย เมื่อเช้า ต้นมะเขือ นี่คือต้นมะเขือ ถ้าอันไหนมัน เหลืองๆหน่อยก็จะเด็ดทิ้งแล้วค่ะ เน้นยอด บำรุง ข้างบน นี่ก็ออกดอกแล้ว อีกหน่อย ก็จะได้ผัด มันก็ได้ทีละ 2-3 ลูกค่ะ เราไม่ได้ปลูกเยอะ ทำพอมีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆแค่ช่วงเช้า แต่ว่า พอบ่ายๆนี่ก็ต้องออกไปขายของละ วันนานๆอาทิตย์หนึ่งก็จะมีเวลาดูแล แต่ตอนเช้าๆนี่ ก็จะรดน้ำใส่ปุ๋ย เพิ่งใส่ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะคะ สวนของเรา ก็มีแค่นี้ค่ะ นี่ก็ ต้นแค กำลังออกดอก กำลังออกดอกก็คอยตัดยอดมันเรื่อยๆ ไม่ให้มันโผล่ไปบ้านเขา เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ ต้นขนุนค่ะเนี่ย ก็เอาฝางนะคะ เนี่ยตอก ไว้ ให้มันออกลูก ต่ำๆก็ถือว่าได้ผลนะคะเนี่ย ใช้ได้เหมือนกัน ดีเหมือนกัน ลองดูใน YouTube อะค่ะ นี่เขาก็ออกลูกให้เราต่ำๆเนี่ย อ๋อ ปกตินี่ ปีขึ้นขอนู่นต้อง ขึ้นไปเด็ดลูกมันบน โอ้แล้วก็แก่แล้วเนาะ ตกลงมานี่ก็เลยลำบากแน่เลย เนี่ยค่ะ บ่อเล็กๆน้อยๆนี่ก็มีพื้นที่นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้แล้วต้องหาอะไรมาเสียบนี่ก็คือ ต้น วอเตอร์เคสค่ะ อีกสักเดือนหนึ่ง2เดือนนี่ก็จะคงจะเต็มบ่อแล้ว ตรงนู้นก็พอได้ผัด เนี่ย พอได้ผัดพอได้เก็บกินลวกจิ้มน้ำพริก นี่ ไหนคะ เต็มเลย ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ สวัสดีนะคะ